ที่เราจะชวนคุยกันในวันนี้คือเรื่องของการปราบปรามแก๊งสแกมเมอร์นะคะคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยยังมีรายงานว่ายังพบคนไทยที่ลักลอบกลับเข้าไทยทางช่องทางธรรมชาติอย่างต่อเนื่องเพราะกังวลถึงสถานการณ์ที่ไม่น่าไว้วางใจที่รัฐและนานาชาติกำลังแก้ปัญหาเรื่องของการปราบปรามสแกมเมอร์อยู่นะคะและวันนี้จะเป็นครั้งแรกด้วยค่ะคุณผู้ชมที่นายกรัฐมนตรีจะนั่งหัวโต๊ะประชุมบอร์ดปราบแก๊งสแกมเมอร์ค่ะคู่ขนานกันไปกับการทำงานในระดับนานาชาติซึ่งเมื่อวานนี้ค่ะนายรังสิมันต์โรมก็เสนอให้เรื่องการปราบปรามแก๊งสแกมเมอร์นั้นเป็นวาระเร่งด่วนต่อสหภาพรัฐสภาโลกด้วยนะคะ เวลานี้นานาชาติให้ความสำคัญกับเรื่องของการปราบสแกมเมอร์ค่ะสหรัฐก็ร่วมมือกับอังกฤษคว่ำบาตรบริษัทด้านการเงินและอสังหาซึ่งมีฐานที่มั่นในกัมพูชาโดยคว่ำบาตรครอบคลุมเป้าหมายหนึ่งร้อยสี่สิบหกรายในขณะที่เกาหลีใต้ค่ะเดินหน้ามาตรการต่อขบวนการค้ามนุษย์และแก๊งสแกมเมอร์ในกัมพูชาหลังจากพบว่ามีชาวเกาหลีใต้ถูกหลอกไปทำงานเพิ่มเติมต่อเนื่องและเกิดกรณีนักศึกษาวัย ยี่สิบสอง ปีถูกหลอกไปทำงานและถูกทรมานจนเสียชีวิตตามมาด้วยญี่ปุ่นและเวียดนามนะคะที่เตรียมยกระดับการปราบสแกมเมอร์ในกัมพูชาอย่างเป็นทางการเวียดนามส่งสัญญาณค่อนข้างชัดไม่เอาด้วยค่ะเร่งนำพลเมืองเวียดนามกลับประเทศหลังพบว่าเป็นเหยื่อค่ายสแกมเป็นเหยื่อของสแกมในพนมเปญซึ่งถูกหลอกไปทำงานที่ศูนย์โทรหลอกลวงลงทุนคริปโตและสแกมเมอร์โรแมนซ์นะคะ หลังจากที่นายรังสิมันต์โรมค่ะสสพรรคประชาชนได้โพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก ถึงประเด็นของสถานการณ์แก๊งสแกมเมอร์ที่ขยายอิทธิพลข้ามชาติโดยหนึ่งในข้อเสนอสำคัญก็คือให้นายกปลดร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าออกจากการเป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะเพราะว่าร้อยเอกธรรมนัสนั้นให้คณะทำงานของตัวเองเป็นทนายความให้กับนายเบนสมิธซึ่งเป็นหนึ่งในบุคคลที่ถูกเฝ้าระวังจากสหรัฐอเมริกาที่ถูกเชื่อมโยงกับแก๊งสแกมเมอร์ในกัมพูชาค่ะและเป็นที่ปรึกษาของสมเด็จฮุนเซนอาจจะทำ อาจจะทำให้เจ้าหน้าที่ของรัฐเกิดความเกรงกลัวไม่กล้าที่จะทำหน้าที่ได้ซึ่งส่งผลเสียต่อภาพรวมของประเทศชาติอย่างร้ายแรงรวมไปถึงเสนอให้มีการสั่งการให้ปปงตรวจสอบเส้นทางทางการเงินของนายเบนสมิธและภรรยาตรวจสอบเส้นทางของร้อยเอกธรรมนัสด้วยนะคะตลอดจนเครือของนายยิมเลียกนะคะ โดยใช้โอกาสนี้ติดตามคณะรัฐสภาไทยไปในเวทีการประชุมสหภาพรัฐสภาหรือว่า ไอ พี ยู ที่นครเจนีวาด้วยซึ่งนายรังสิมันต์โรมก็ได้แจ้งต่อที่ประชุมค่ะว่าไทยได้เสนอระเบียบวาระเร่งด่วนก็คือ การเสริมบทบาทรัฐสภาต่อการต่อต้านอาชญากรรมไซเบอร์ข้ามแดนนะคะ ซึ่งฝ่ายไทยมองว่านี่เป็นปัญหาสำคัญค่ะ โดยเฉพาะการหลอกลวงในทางออนไลน์หรือสแกม ซึ่งมีผลต่อการเกิดอาชญากรรมข้ามพรมแดนอย่างร้ายแรง ไม่ว่าจะเป็นการค้ามนุษย์ การบังคับใช้แรงงาน และการละเมิดสิทธิมนุษยชนในรูปแบบต่างๆ จึงขอให้ชาติสมาชิกอาเซียนและจีน ญี่ปุ่น ออสเตรเลียในฐานะของอาเซียนบวกสาม สนับสนุนร่างข้อมติของไทยเพื่อบรรจุเป็นระเบียบวาระเร่งด่วน การเสนอระเบียบวาระเร่งด่วนจะมีการเสนออย่างเป็นทางการในที่ประชุมใหญ่สมัชชาสหภาพรัฐสภาหรือว่า ไอ พี ยู ในวันพรุ่งนี้นะคะ เพื่อขอเสียงสนับสนุนจากชาติสมาชิก ไอ พี ยู ทั้งหมดค่ะ ภายหลังการเสนอของสสรังสิมันต์นะคะ คณะผู้แทนจากจีนได้มีข้อสังเกตด้วยนะคะ ขอให้ไทยพิจารณาใช้ถ้อยคำบางคำในร่างขอมติที่จะถูกทำเป็นหนังสือเวียนเพื่อขอเสียงสนับสนุนค่ะ อย่างเช่นคำว่าแรงงานบังคับหรือว่า forced labor หรือการค้ามนุษย์เพื่อใช้แรงงาน ซึ่งจีนมองว่าเป็นคำเฉพาะเจาะจงจนเกินไป และอาจจะมีความพยายามเชื่อมโยงและกระทบกับประเทศจีนได้นะคะในขณะที่ผู้แทนกัมพูชาค่ะ ก็ขอให้ไทยทบทวนร่างข้อมติที่เกี่ยวข้องกับอาชญากรรมไซเบอร์ข้ามพรมแดนเช่นเดียวกัน โดยให้เหตุผลคล้ายๆกับผู้แทนจีนนะคะ และเน้นย้ำให้ไทยนั้นให้น้ำหนักไปที่เรื่องของการพิทักษ์รักษามนุษยธรรมในภาวะวิกฤต ซึ่งเป็นหัวข้อหลักของการประชุม ไอ พี ยู มากกว่าการเจาะจงเรื่องอาชญากรรมไซเบอร์ข้ามพรมแดนค่ะ ส่วนความเคลื่อนไหวในประเทศค่ะคุณผู้ชมก็เป็นสัญญาณที่ค่อนข้างชัดนะคะ หลังจากที่นายกรัฐมนตรีแต่งตั้งคณะกรรมการอำนวยการป้องกันและปราบปรามการกระทำความผิดอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ซึ่งเป็นนกลไกสำคัญที่ใช้ทั้งตำรวจหน่วยงานความมั่นคง กระทรวงดิจิทัล กระทรวงยุติธรรมและธนาคารแห่งประเทศไทย นายกก็เลือกที่จะรับผิดชอบเรื่องนี้โดยตรงโดยจะมีการประชุมนัดแรก ยี่สิบ ตุลาคมนี้ส่วนเรื่องของการปิดด่านค่ะ โฆษกรัฐบาลก็ยืนยันว่าใช้ได้ผล และจะดำเนินการไปจนกว่าที่กัมพูชาจะยอมรับเงื่อนไขสี่ข้อของไทย รวมถึงการปราบขบวนการสแกมเมอร์ด้วยค่ะ
ครับสแกมเมอร์ก็จะจะต้องเป็นวาระของของภูมิภาคนี้แหละครับนะครับของหรือหรือวาระของ ของโลกด้วยซ้ำแล้วก็ประเทศไทยเราก็จะต้องเอ่อเป็นส่วนหนึ่งในการให้ความร่วมมือในการปราบปรามสแกมเมอร์อย่างอย่างทุกวิถีทางอย่างเต็มรูปแบบนะครับ
คุณผู้ชมคะมูลนิธิกระจกเงาเป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะคะที่ออกมาทำงานเรียกร้องให้รัฐบาลแสดงท่าทีและความจริงจังในการแก้ปัญหา สแกมเมอร์บัญชีม้าต่างๆ เพราะว่าเครือข่ายเหล่านี้ถือเป็นการค้ามนุษย์และมีความเชื่อมโยงกับกรณีคนหายในประเทศไทยอย่างน้อยๆ หนึ่งร้อยสิบเก้า คนค่ะ นี่เป็นการเปิดแถลงข่าวเมื่อวานนี้นะคะ คุณผู้ชมพร้อมกับแม่ของผู้เสียหายคนหนึ่งค่ะ ที่เข้ามาขอความช่วยเหลือจากมูลนิธิกระจกเงา โดยขอให้ช่วยเหลือลูกสาวอายุ สิบหก ปีที่ถูกขบวนการสแกมเมอร์หลอกลวงไปทำงานที่กัมพูชาค่ะ โดยแม่ของหญิงสาวเล่าให้ฟังนะคะว่าลูกสาวมักจะหางานพิเศษทำเพื่อหารายได้เสริม กระทั่งมาเจอกับประกาศรับสมัครงานทางออนไลน์ค่ะ โดยระบุว่าเป็นการแพ็คสินค้าที่จังหวัดสระแก้ว จึงตัดสินใจไปสมัครทำพร้อมกับแฟนเมื่อช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา ก่อนจะขาดการติดต่อไปนะคะ กระทั่งวันที่ เจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาลูกสาวก็ติดต่อกลับมา ถูกหลอกให้ไปทำงานที่กัมพูชาลำบากมากค่ะ ต้องทำงาน สิบแปด ชั่วโมงต่อวัน ขอให้แม่เนี่ยช่วยประสานงานขอความช่วยเหลือนะคะ คุยรายละเอียดกันต่อนะคะ เรื่องนี้ค่ะ กับคุณสมบัติบุญงามอนงค์นะคะ ตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ คุณสมบัติสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สมบัติครับ
ค่ะ ล่าสุดนะคะ กรณีนี้ได้รับความช่วยเหลือหรือยังคะ มีความยากง่ายมีอุปสรรคในการช่วยเหลือยังไงบ้างคะ
ครับ คือเคสเนี้ยซับซ้อนหน่อยเพราะว่าหนึ่งเป็นเยาวชนนะครับ อันที่สองเนี่ยเขาไปเป็นคู่เขาไปพร้อมแฟนนะครับ และมีการใช้ใช้เขาเรียกอะไร ใช้แฟนอ่ะเป็นในการข่มขู่ เพื่อไม่ให้อีกคนนึงเนี่ยหนี
ค่ะ
คือผู้หญิงคนนี้เด็กผู้หญิงคนนี้เนี่ยเคยกลับเข้ามาในไทยแล้วนะ แล้วมากลับมาเพื่อมาเอาคนไทยคนอื่นเนี่ย กลับไปทำงานในกัมพูชา
อืม
โดยถูกถูกแก๊งสแกมเมอร์ขู่ว่าหากกลับมาไทยแล้วเนี่ย แล้วไม่ยอมกลับไปเนี่ย เขาจะทำร้ายแฟนแฟนหนุ่มครับ อันนี้เป็นปัญหาที่ที่มีความซับซ้อน
อืม
ประการที่สองคือผมอยากจะอธิบายหน่อยว่าในในบรรดาคนที่เข้าไปถูกพาเข้าไปในกัมพูชารอบนี้เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยไปพร้อมกับบัญชีของตัวเอง
ค่ะ
นะครับ แล้วเราซึ่งเราเรียกกลุ่มคนกลุ่มนี้ว่าเป็นม้าเลี้ยง เพราะว่าจะต้องไปสแกนม่านตาสแกนใบหน้านะครับ ต้องไปสแกนใบหน้าเพื่อทำให้การโอนเนี่ยโอนเงินได้นะครับ
อืม
เวลามีมียอดขนาดใหญ่เข้ามาเนี่ย ทีนี้เนี่ยเวลาเวลาบัญชีของของคนที่ที่ถูกพาไปไปอยู่ที่นั่นเนี่ย มันเกิดตายขึ้นมา หมายว่าถูกระงับถูกยกเลิกถูกอะไรก็แล้วแต่เนี่ย โดยปกติเขาจะมีสองทางเลือกหนึ่งทางเลือกที่หนึ่งก็คือเขาจะส่งคนนั้นนะกลับเข้ามาในประเทศไทย เพราะว่าไม่มีประโยชน์แล้วคุณคุณเอาไปสแกนหน้ามันมันใช้บัญชีได้ไม่ได้เขาก็เอากลับ อันที่สองก็คือขายต่อ ไอ้ ไอ้การที่เราเห็นว่ามันมีปัญหาเรื่องว่าสมมุติว่าทำให้บัญชีนั้นมันตายได้อะ ส่วนบัญชีธนาคารมันมันมันถูกอายัดได้ปุ๊บอะ มันจะไม่มีเหตุผลที่จะควบคุมตัว คนคนนั้นไว้ในประเทศ
ค่ะ
กัมพูชาแล้วหรืออยู่ในแก๊งสแกมเมอร์นะ แต่พอผู้ปกครองและมูลนิธิกระจกเงาติดต่อไปที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เพื่อขอให้ทำการอายัดบัญชี หน่วยงานเนี่ย หน่วยงานรัฐที่รับผิดชอบนี้เขาอธิบายว่า ยังไม่สามารถอายัดบัญชีได้ด้วยเหตุผลเพราะว่า ไม่มีไม่มีผู้เสียหาย
อืม
คุณจับประเด็นนี้ได้ไหมว่า เนื่องจากไม่มีคนแจ้งว่า บัญชีของนายคนนี้ซึ่ง อยู่ในแก๊งสแกมเมอร์อยู่ที่อยู่ที่ประเทศเพื่อนบ้านเนี่ย ยังไม่ยังไม่มีคนมาแจ้งความว่าถูกโอนเงินไปที่บัญชีนั้น
ค่ะ
แล้วประกาศว่าตัวเองเป็นเป็นเป็นเจ้าทุกข์ ถูกหลอกลวง ดังนั้นเนี่ยจึงไม่สามารถที่จะปิดบัญชีได้นั่นได้ทั้งทั้งที่เรารู้ว่าเขาถูกนำพาไปอยู่ไปประเทศเพื่อนบ้านเพื่อทำหน้าที่เป็น เป็นเนี่ยไปสแกนไปสแกนหน้าแล้วก็เอา เก็บบัญชีไว้เอาเงินเอาเงินเอาบัญชีเขาเนี่ยเอาไปใช้ในการหลอกลวงคนแต่ว่าปิดไม่ปิดไม่ได้เพราะไม่มีไม่ไม่มีไม่มีเจ้าทุกข์
อืม อืม
เนี่ยนี่เป็นช่องว่างของระบบที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้
ค่ะ
กับเนี่ยเนี่ยเราเราพูดเรื่องนี้มามามาหลายสัปดาห์แล้วมูลที่ตั้งแต่ปัญหาเรื่องบัญชีม้าในกลุ่มคนไร้บ้านแล้วก็บัญชีม้าในในในคนที่ถูกพาไปอยู่แก๊งสแกมเมอร์ที่อยู่ประเทศเพื่อนบ้านและไม่ใช่มีแค่กัมพูชานะครับ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
พม่า ลาวก็ยังมีปัจจุบันนี้ยังมีและต่อให้
ค่ะ
เรามีสถานการณ์ชายแดนที่มีการควบคุมชายแดนอย่างเข้มข้นแล้วเนี่ย ปัจจุบันนี้ก็ยังมีคนเข้าออก ชายแดนตรงอรัญญประเทศอยู่ตลอดเลยครับ
อือฮึ
ยังยังมีรายงานว่ายังคงยังคงถูกพาออกไปใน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 พื้นที่ดังกล่าวอยู่เหมือนเดิม
ค่ะ อย่างอย่างเคสนี้ค่ะพี่หนูหลิงคือน้องเขาบอกว่ายังมีคนไทยที่ถูกกักขังอีกมากกว่าสามร้อยคนในที่ในที่เดียวกันด้วยใช่ไหมคะประเมินข้อมูลตรงนี้ยังไงจะดำเนินการต่อยังไงคะ
ครับ ครับ ใช่ครับ คือมูลนิธิทำหน้าที่ในการรับข้อมูลเบื้องต้น
อืม
นะครับอันดับแรกข้อมูลเบื้องต้นนะในทางปฏิบัติเรามีการประสานงานกับ หนึ่งก็คือทำการสอบสวนก่อนนะเรื่องข้อเท็จจริงก่อนเช่นจำเป็นอย่างเนี้ยอย่างมากที่เราจะต้องรู้
ค่ะ
ตำแหน่ง ที่อยู่อยู่ตึกไหนอันนี้อันนี้จำเป็นมากทีนี้ เวลาเราเราจะรู้ว่าเขาอยู่ที่ตึกไหนเนี่ย เคสที่อยู่ฝั่งฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยจะต้องระบุได้และจะต้องมีช่องทางสื่อสารมาหาเรา
ค่ะ
คนที่ไปใหม่ๆเนี่ยมันจะไม่มีช่องทางแต่ว่าคนที่อยู่ไปได้ระดับหนึ่งปุ๊บเนี่ยมันจะมีช่องทางติดต่อมาเขาเอาผมไม่ลงรายละเอียดนะเดี๋ยวมันจะกลายเป็นชี้โพรงให้กระรอก
อืม ค่ะ
แต่ว่าเขาเขาจะมีช่องทางติดต่อมาทางบ้านได้ดังนั้นเนี่ยหากเราสามารถติดต่อ เหยื่อที่ไปอยู่ฝั่งนู้นได้และเขาระบุได้ว่าอยู่ที่ตึกไหน
อืม
นะครับเราจะเอาข้อมูลเนี่ยตรงเข้าไปที่หน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่
ค่ะ
นะครับและขอให้หน่วยงานพื้นที่เนี่ยใช้ความสัมพันธ์ นะครับเชื่อมโยงไปที่ฝั่งนู้นแล้วไปขอตัว
อืม
คนคนนั้นกลับมาแต่ว่าสิ่งนี้ทำได้ทีละเป็นรายบุคคลนะฮะ
ค่ะ
ได้ทีละคนและ เราจะต้องมีข้อมูลเพียงพอว่าอยู่ตึกไหนเพราะว่าเวลาเวลาฝ่ายฝ่ายฝ่ายความมั่นคงของไทยเนี่ยประสานที่ฝั่งนู้นเนี่ย ฝั่งนู้นเนี่ย เขาจะต้องรู้ว่าเขาจะต้องไปขอตัวกับกับใครที่ตึกไหน
ค่ะ อือฮึ
หากเราไม่มีข้อมูลตรงนี้หรือสูญเสียการติดต่อแล้วไม่สามารถติดต่อได้เรารู้เลยว่าเขาอยู่ประเทศเพื่อนบ้านข้ามไปอยู่ประเทศนู้นประเทศนี้อะไรเงี้ย
ค่ะ อืม
เราไม่มีวิธีการเอาออกมาเลยครับ
ค่ะ อ๋อ อาจจะมีข้อจำกัดค่อนข้างซับซ้อน ทีนี้ข้อมูลที่น้องเขาระบุมากับข้อมูลที่มูลนิธิกระจกเงาบอกว่ามีคนหายที่เชื่อมโยงอยู่กับเรื่องนี้ หนึ่งร้อยสิบเก้า คนใช่ไหมคะ พี่หนูหริ่ง กรณีนี้เป็นข้อมูลชุดเดียวกันไหมคะ
ใช่ ไม่ใช่เป็นคนละชุด
อืม
หนึ่งร้อยสิบเก้าคนเนี่ยเป็นการรับแจ้งโดยทั่วไป
ค่ะ
วันนี้ผมมีคนแจ้งมาแบบ สดๆเลยนะวันนี้ตอนเช้าเนี่ยมีคนมาแจ้งมาหนึ่งราย
ค่ะ
ว่าเนี่ยเขาจะตามเขาพอเห็นพอเห็นว่าเราเรา เราเราแถลงข่าวเรื่องนี้ใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยครอบครัวที่มี ที่มีสมาชิกครอบครัวเนี่ยสงสัยว่าจะไปอยู่แก๊งสแกมเมอร์เนี่ยเริ่มติดต่อมาที่มูลที่กระจกเงาเพิ่มขึ้นครับ ปกติเราเราจะทำเฉพาะเคสคนหายเนาะแต่ว่าเคสนี้มันกึ่งๆระหว่างความเป็นคนหายกับการที่เขาเป็นผู้ถูกหลอกลวงให้ไปทำงานอยู่ในแก๊งสแกมเมอร์
ค่ะ อืม
ครับ
อืม ทีนี้ปัญหาดูเหมือน
ดังนั้นมันเป็นเรื่องที่ต้องทำ เป็นเรื่องที่ต้องแก้ปัญหาในระดับ ระดับชาติระดับนโยบายครับที่พูดตรงๆนะ
ค่ะ
เราเรามีตัวอย่างที่ดีในประเทศเกาหลีใต้นะผมผมผมคิดว่าที่เราเราแถลงข่าวเรื่องนี้เนี่ยเพราะว่า
ค่ะ
มันมันสุดมือนะฮะหมายถึงมูลนิธิเองไม่ ไม่สามารถ เอาสมมติเราเราช่วยคนคน คนคนคนที่มาแจ้งเราได้อาสมมติเรากลับมาได้ร้อยทั้งหมดเลยนะร้อยสิบเก้าคนเอากลับได้หมดปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
คำถามคือจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นครับเขาก็จะเอาคนอื่นเข้าไปใหม่ฮะ
อืม
เพราะว่าเพราะว่าวงจรมันเนี่ยระบบนิเวศของมันเนี่ยมันยังไม่จบอ่ะมันมันมีความต้องการมันมีกระบวนการอยู่ มันมีผลประโยชน์อยู่อ่ะ
ค่ะ
มันเนี่ยเนี่ยนี่คือปัญหาใหญ่ของของของสแกมเมอร์ในเวลานี้มันไม่ใช่เรื่องของปัจเจกแล้ว
อ่า สถานการณ์ตอนนี้ก็ยังไม่นิ่งเลยนะคะ
ครับ
คนไทยเนี่ยหนีกลับเข้ามาแทบทุกวันเลยมีรายงานต่อเนื่องเลยนะคะ พี่หนูหลิงทีนี้ล่าสุดวันนี้นายกจะมีการประชุมเรื่องของแก๊งปราบสแกมเมอร์อย่างเงี้ยประชุมนัดแรกวันนี้อยากจะเห็นอะไรจากการทำงานของรัฐบาลนายกเพิ่มเติมไหมคะ
ใช่ เอ่อผมผมอยากให้มีปฏิบัติการมากกว่าการประชุมหมายความว่าการประชุมก็จำเป็นนะแต่ว่าเอาในความเห็นผมนะผมคิดว่า ประเทศไทยมีหน่วยงานทำเรื่องนี้แล้วอ่ะ
อืม
เขาเขาเขาทำมันก็มีความรู้เขาเขาเขารู้ปัญหาแล้วอ่ะผมคิดว่ารัฐบาลน่าจะเข้าไปรับฟัง ศูนย์ที่เขาทำเรื่องต่อต้านเรื่องพวกนี้หรือ เชิญผู้เกี่ยวข้องซึ่งอาจจะมากกว่ากลไกรัฐนะเพราะว่าถ้าเราไปสัมภาษณ์คนที่อยู่ หน่วยงานที่อาจจะไม่ใช่รัฐเป็นพวกมูลนิธิหรือ เอ็น จี โอ ต่างๆอย่างเช่นเอมมานูเอลที่ที่สระแก้วอะไรเงี้ยเขาเขาข้อมูลเขาเต็ม เขาเต็มมือเลยเพราะว่าเขาเขาทำงานช่วยเหลือเคสสแกมเมอร์โดยเฉพาะในตอนนี้
อืม
ดังนั้นนะหากหากสามารถดึงดึงหน่วยงานที่ไม่ใช่รัฐเข้ามาเกี่ยวมามามาร่วมได้แล้วก็มาช่วยในการขับเคลื่อนเรื่องนี้ชี้ชี้ทางว่าต้องทำไงอย่างเมื่อเมื่อสักครู่นี้ที่ผมพูดเรื่องเรื่องปิดบัญชี ธนาคารของคนที่อยู่ฝั่งนู้นน่ะมันต้องปิดได้สิทำไมถ้าไม่มีผู้ต่อให้ไม่มีเจ้าทุกข์ก็ยังต้องปิดได้
ค่ะ อืม
เพราะมันมีใบแจ้งความจาก จากจากญาติแล้วอ่ะหรืออย่างน้อยสุดก็อายัดได้ไม่ต้องปิดก็ได้แค่อายัดไว้ก่อน
ค่ะ
พออายัดปุ๊บเนี่ยบัญชีตายปุ๊บเขาจะได้ปล่อยออกมาได้ ส่วนไอ้ปัญหาฝั่งนู้นเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องที่ ที่รัฐและฝ่ายความมั่นคงต้องจัดการจริงๆว่าจะเอายังไงกับกับ กับ ไอ้ตึกรางบ้านช่องหรือไอ้ แก๊งที่มันอยู่ฝั่งนู้นแล้วก็ขบวนการที่มันเชื่อมโยงกันฟอกเงินหรือมาเกี่ยวพันอยู่ในอยู่ในประเทศไทยเราจะจัดการเรื่องนั้นยังไงอันอันนี้ก็เป็นเรื่องที่
อืม
รัฐจะต้องดำเนินการแบบชุดใหญ่ๆกวาดล้างกันให้หมดนะ
ค่ะ โอ้อาจจะต้องทำงาน
ต้องไม่ให้เหลือครับ
เชิงรุกมากขึ้นกว่านี้ แล้วเวลา สี่ เดือนนี่ถือว่าเป็นข้อจำกัดไหมคะสำหรับการทำงานของรัฐบาลด้วยอะค่ะ
ไม่หรอกครับคุณดูคุณดูอย่างอย่างอย่าง เกาหลีใต้เนี่ยผมคิดว่าตอนที่เขามีดราม่ากันวองกันอยู่ในประเทศเกาหลีใต้นะก็อยู่ในหลักอาทิตย์เท่านั้นเองนะฮะ
อืม อืม ค่ะ
เขาก็ตูมได้เลยนี่ขนาดเขาอยู่ต้อง อยู่อยู่ห่างอยู่อยู่อยู่ห่างกว่ากัมพูชาต้องเยอะก็ยังลุยได้เลยอเมริกาเนี่ยก็ยังลุยได้นะ
ค่ะ
เราต้องทำได้นะเราเราใกล้เขามาก เราก็ต้องจัดการคนของเรานะหรือพวกไทยเทาจีนเทาอะไรทั้งหลายที่ ที่มาฟอกเงินหรือมาทำอะไรจนอยู่ในประเทศไทยต้องกวาดให้หมดนะ
ค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ขอบคุณพี่หนูหลิงนะคะ
ครับ
ที่มาช่วยวิเคราะห์และให้ข้อมูลกับเราในวันนี้ด้วยนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
ยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ คุณสมบัติบุญงามอนงค์นะคะ คุณผู้ชมก็จะเห็นภาพใหญ่เลยว่าอยากจะเรียกร้องให้การทำงานนั้นเชิงรุกกว่านี้ แล้วก็มีการบูรณาการเรื่องของข้อมูลจากหลายภาคส่วนไม่ใช่แค่รัฐเพียงอย่างเดียวด้วยนะคะก็